ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าการท่าเรือจะล่ำล่ำว่าใช้กุนซือต่างชาติ อีกครั้งนะครับ
อืม
เพราะว่าปีนี้จบด้วยมือปราบฟุตบอลถ้วยสองรายการไม่ได้เข้าชิงเลยนะครับ แต่โชคดีเมื่อวานนี้ชนะพัทยานะครับ แล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเซอร์เด็จจเด็ดมีลาภจะได้รับการต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปี
ใช่นะก็มีรายงานแล้วว่า มีการต่อสัญญาหนึ่งปี
ครับ
นะครับทางคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับซึ่งเป็นประธานสโมสรก็บอกบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันด้วยผลงานเนี่ยเซอร์เด็ดดีมากนะ
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นรองแค่บุรีรัมย์กับแบงค็อกยูไนเต็ด
ครับ
นะครับมีการทำลายสถิติแต้มสูงสุดการเสียประตูที่น้อย
อืม
นะครับรวม
อันดับที่ดีที่สุด
อันดับที่ดีที่สุดการรอลุ้นไปเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียหากบุรีรัมย์ได้แชมป์ เอฟ เอ ครับ
อ่า
นะครับแล้วก็รวมถึงสถิติต่างๆเนี่ยปีนี้ท่าเรือนี่ทำลายสถิติตัวเองเยอะมาก
ครับ
นะครับหมายความว่าผลงานตัวนี้เป็นสิ่งบ่งบอกได้ดีว่าเซอร์เด็ดผลงานกับสโมสรทำได้ดีนะครับตรงจุดนี้เขาเลยให้ ต่อสัญญาไปอีกหนึ่งปี
อืม
แล้วก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยทีมด้วยศักยภาพที่นักเตะดีอยู่แล้วนะครับอาจจะมีเติมบางอย่างทีมจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญเนี่ยเซอร์เด็ดได้สานงานต่อที่เขาได้ทำไว้ตั้งปีที่แล้วด้วย
ใช่ มันเหมือนกับการสร้างทีมฟุตบอลมาเซอร์เด็กก็สร้างมาสองปีแล้วนะ
ใช่ครับ
นะครับ สร้างปีที่สามคือปีหน้าคือการที่ได้เลือกนักเตะละนะครับว่าจะไปในรูปแบบไหนตอนนี้เนี่ยการท่าเรือคุณนวลพันธ์เองลุ้นอย่างเดียวว่าถ้าบุรีรัมย์ได้แชมป์พวกเขาต้องเตรียมทีมในการไปเล่น
อืม ใช่ใช่
เอ เอฟ ซี Champions League ตรงนี้แหละนะฮะเซอร์เด็ดเคยมีประสบการณ์
ครับ
เอ เอฟ ซี Champions League มาแล้ว
ครับ
นะครับนั่นมันเป็นการที่ตอบโจทย์ว่ายังไงเขาอยู่ต่อแน่นอนในปีหน้า
อืม
การท่าเรือปีหน้าก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวนะครับเพราะถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเขาไม่ได้เคว้งแล้วนะไม่ได้เคว้งว่าช่วง
ครับ ใช่
ปิดฤดูกาลเนี่ยใครจะมาเป็นกุนซือจะทำงานกันอย่างไรจะต้องเรียนรู้อะไรไหมวันนี้เดินหน้าต่อได้เลย
ใช่ครับ อ่ะก็ต้องติดตามกันดูนะครับถ้าเกิดได้โควต้า
ครับ
เอฟ ซี Champions League รอบเพลย์ออฟรอบที่สองจริงๆเนี่ยระยะเวลาการเตรียมตัวเนี่ยต้องบอกว่าเต็มๆแค่สองเดือนเองนะ
นะ
อ่า
ครับอ่ะนะครับชี้วัดกันเลยนะครับสำหรับการท่าเรืออีกหนึ่งปีของเซอร์เด็ดในฤดูกาล สองพันสิบเก้า
ครับ
นะครับว่าจะพาการท่าเรือไปได้ไกลขนาดไหนนะครับจากการไว้วางใจของคุณนนท์พันธ์ล่ำซำอีกครั้งครับ